Okay, let's go.
ลิ้นรัวลิ้นรัวลิ้นรัว
โอเค ยังไงนะคะ
ไม่น่าเป็นไง
แพนเป็นไงบ้าง
เสียรุ่นพี่ไปหนึ่งคนแล้วครับ
ใช่ค่ะ สองคนแล้วค่ะ
สองแล้ว
สองคนแล้วค่ะ การทุบๆมันต้องมีความหมายค่ะ
เออ
รอติดตามนะคะ
หลายคนเห็นว่าเออพี่แพนเริ่มแบบแสดงอาการและ อี พี ล่าสุด
เริ่มไม่ใช่นางเอกละ
เริ่มแบบเอาแล้วฉันจะเอาคืนแล้ว
ไม่ใช่แพนเอ่อแพนไม่ใช่คนเรียบร้อยแต่เราก็แค่ว่าเราจะออกเมื่อไหร่ยังไงตอนไหนอะไรเงี้ยค่ะ ก็ปรับไปตามสถานการณ์อะไรเงี้ยก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตาม แล้วก็จะมี feedback เข้ามาเยอะมาก แบบอยากเห็นแบบนั้นอยากเห็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็แบบ ก็ก็อยากจะให้ได้เห็นเราก็พยายามจะเรียกไงดีปรับตามสถานการณ์เนาะตามเกมตามตามตามรายการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามค่ะ
มันกดดันไหมพี่เพราะว่าคอมเมนต์มันก็มีทั้งชมแล้วก็ไม่ชมอะไรอย่างเงี้ย
พยายามจะไม่กดดันเพราะว่าเราก็คิดว่าในในสิ่งที่เราทำอ่ะเราทุกคนก็ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยากให้ออกมาในในแบบที่เป็นเวอร์ชั่นของของในซีซั่นนี้นะคะแล้วก็คิดว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างที่ที่คุณผู้ชมก็จะได้รับกลับไปเช่นกัน
เออหลายคนบอกว่าซีซั่นนี้แบบอ่อม
อ่า
พี่แพนว่าไง
เออแล้วแต่คนดูดีกว่า เพราะว่าก็จะมีแบบหลากหลายเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเราก็คิดว่าเราก็พยายามเข้าไปในเสิร์ฟเต็มที่ในแต่ละในแต่ละ week แล้วกันมันก็จะค่อยๆมีพัฒนาการไปความเข้มข้นมันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นบางคนอาจจะอยากเห็นอะไรรายการอาจจะมีการปรับปรับขึ้นมาเพื่อการตัดต่อหรือหลายๆอย่างเพื่อให้เห็นหลายๆมุมที่คนอยากเห็นบางคนอยากเห็นน้องๆเตรียมตัวเห็นการ train เห็นการสอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เห็นว่ารายการมันก็จะเก็บเก็บ detail ต่างๆเนี่ยไปไปปรับให้ให้มีความเข้มข้นมากขึ้นแต่จะถูกใจมากน้อยแค่ไหนอันนี้ค่ะก็ต้องขอขอให้เปิดใจ
อืม
ค่ะแล้วก็รับชมกันแต่ว่าวีเอ่อเรียกว่าซีซั่นนี้น้องๆเก่งมากๆ
เออ
ในฐานะที่เราไปนั่งแท่นเป็น mentor เรารู้สึกว่ามันสนุกสนานมัน joy ไหมครับในการที่เราทำหน้าที่ตรงนั้นเลย
สำหรับแพนการทำรายการนี้เป็นอะไรที่ยากมาก แล้วก็เป็นอะไรที่ท้าทายมากอะค่ะมันเป็นมันเป็นความใหม่สำหรับแพนเองเช่นกันอะไรเงี้ยแต่ถามว่าการทำเรียลิตี้เป็นอะไรที่เราต้องเรียนรู้เช่นกัน แต่ว่าสนุกมากสนุกมากมีอะไรที่เราคาดไม่ถึงเยอะมาก และอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้เยอะมากเช่นกัน ก็เลยคิดว่าเออมันเป็นการเรียนรู้สำหรับสำหรับเราด้วยแล้วก็น้องๆทุกคนด้วยอะไรเงี้ย
แล้วเอาจริงพี่แพนค่ะพอเสียเด็กไปสองคนแล้วมันเริ่มหวั่นใจมันเริ่มกังวลหรืออะไรตรงไหนหรือยัง
เออ เรายังแบบไม่ชนะเลย
มันเริ่มของขึ้นแล้วค่ะ
เออ
มันเริ่มแบบตายแล้วจะทำยังไงดีอะไรเงี้ย คือไม่ใช่ว่าว่า plan แล้วจะทำทุกอย่างได้หมดอะไรเงี้ย มันมันเนื่องจากมันมีโจทย์ มันมีความชอบ มันมีความถูกต้อง มีอะไรอีกหลายอย่าง มันก็เลยเป็นความยากที่ที่มันไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ตามแบบที่เราคิดไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมในรายการนะตอนที่ถ่ายทำอ่ะโหดจริงไหมแพนที่เราแสดงสีหน้าออกแล้วแบบ
ค่ะ
นิ่งเลยอะไรเงี้ย
ก็มีฮุบเหมือนกันนะก็มีแบบว่า
เออ
จริงเหรออะไรเงี้ยพอคิดว่าเอ๊ะมาริยาจะทำแบบนี้เหรออะไรเงี้ย ก็คิดว่าโอเคเขาคงเริ่มละเริ่มละก็เลย
ยังยังหลายๆซีซั่นที่ผ่านมาคนเขาก็ชอบคิดมาตลอดว่ามันมีสคริปต์พอลงมาตรงนี้เองเรามันเป็นยังไงบ้างเออมันไม่มีสคริปต์มันเป็นอารมณ์
จัดไป ค่ะ จริงๆมันไม่มีสคริปต์ค่ะจริงๆมันไม่มีเราแค่รู้ว่าเราต้องทำอะไรตรงไหนในห้องนี้จะมีอะไรมันมันเหมือนว่า
เออ
pattern ของมันคืออะไร แต่ว่าในส่วนของสคริปต์ในส่วนของเอ่อ dialogue หรือการที่เราจะพูดกันหรืออะไรเงี้ยยิ่งกว่าเล่นละคร <laughs> คือมันแบบอุ๊ยทุกอย่างมันเกิดขึ้นแบบสดๆนะตรงนั้นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องแก้ปัญหา เราไม่รู้ว่าเขาจะพูดอะไรมา เราไม่รู้ว่าเขาจะมาไม้ไหน เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น คนนี้พูดใหม่คนจะสวนอะไรกลับมาอะไรเงี้ยค่ะ มันก็มันเป็นทั้งความสนุกด้วยแล้วก็แล้วก็ตื่นเต้นด้วย
จะมีได้เห็นด้านอีวิวของแพนประมาณ อี พี ไหนคะจะมาไหมฮะ อี พี หน้า
เมื่อแพนชนะค่ะ
หรอ
เมื่อแพนชนะ เมื่อไหร่ เดี๋ยวรอดู
บอกเลยว่าทุบทุบทุบอย่างนี้เหรอคะ
กังวล
อะไรนะคะ
บอกเลยว่าทุบทุบทุบ
ก็จะทำตามอย่างที่บอกในรายการเลยค่ะ
เออ
กังวลไหมครับพี่แพนถ้าเราไม่ชนะเลยเสียงต่อต้านมันจะเยอะนะตอนนี้มันเลยแบบคาดหวังกับเราไว้เยอะว่า mentor แพนเค้กมานี่คือมันต้องแบบชนะรัวๆอย่างเงี้ย
จริงๆทุกคนมาหมายถึงว่าเรามาเล่นเกมเนาะเราก็มีความทุกคนก็มีความคาดหวังว่าเราอยากจะทำให้ได้ตามตามตามแคมเปญเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าแพนมาริยาหรือแอนโทเนียหรือน้องๆเนาะทุกคนเราก็อยากแบบอยากอยากเล่นเกมให้สนุกแหละเออก็มีความมีความคาดหวังอยู่แล้ว แต่ว่าจะทำได้ไม่ได้จะตรงใจตรงโจทย์แค่ไหนอันเนี้ยก็เป็นเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งซึ่งอันเนี้ยคือสิ่งที่อยากให้ลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะ
ถ่ายเสร็จมีคุยกันไหมครับ มีคุยมีแบบว่ามีการขอโทษมีอะไรอย่างกันไหม
เคลียร์ใจเคลียร์ใจกันอะไรเงี้ย
มีมีค่ะมีเพราะบางอันเราก็รู้สึกพอพอบางทีมันมันเนื่องจากพอมันไม่มีสคริปต์อะมันพูดไปพูดมาขึ้นแล้วก็แบบจริงหรือเปล่าเอ๊ะหรือยังไงอะไรเงี้ยก็จะมีมีกลับมาคุยกันอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างล่าสุดมีการเอาเวอร์ชัน The Face ไปเปรียบเทียบกับอินฟูเออเรารู้สึกยังไงบ้างคนไปหันไปดูที่ของทางอินฟูมาเล่นกันมากกว่าแบรนด์ได้อีก
อันนี้แล้วแต่มุมมองของคนเลยค่ะ เพราะว่าเราก็เราก็ต่างทำกันคนละหน้าที่เนาะเราก็อยู่ในอยู่ในซีซั่นนี้มีมีมีรูปแบบของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งณวันนี้เองโลกที่มันเปลี่ยนไป จริงๆแล้วมันช่วยทำให้กระแสหมายถึงว่ามีคนติดตามเยอะขึ้นนะเออคนก็อาจจะอยากเห็นว่าจริงๆในรายการเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนมาติดตาม ทางพี่เต้เครียดไหมครับมีการคุยกันหรือปรึกษากันในทีมบ้างไหม
พี่เต้ชิลมากค่ะเออพี่เต้เขาก็มีกลยุทธ์อะไรของเขาเยอะแยะมากมาย ซึ่งเอ่อมีความสนุกเยอะๆที่ที่รออยู่พี่เต้เขาก็มีการใช้กลยุทธ์ตลอดค่ะ
เรียกว่าใครจะทำเวอร์ชันไหนก็เฮ้ยเราก็มั่นใจว่า The Face ดั้งเดิมคือสนุกอยู่แล้ว
เราก็มั่นใจว่าเราตั้งใจทำให้ทุกชิ้นงานออกมาอย่างอย่างเต็มที่เนาะแล้วก็ดีที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยู่ที่ว่าจะจะตรงใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่ว่าก็ก็ฝากในซีซั่นนี้ไว้ด้วยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอถ่ายรูปแป๊บนึงครับขอถ่ายรูปแป๊บนึง
แฟนถ่ายรูปจ้า